ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อน นี่นะคะ วันนี้พี่บายพามาดูนกเป็ดน้ำนะพี่น้อง นกเป็ดน้ำนี่นี่นะคะเพื่อน นกเป็ดน้ำหลายๆนี่นะคะเพื่อน ดูนกเป็ดน้ำนะคะ คุณนะคุณนะโอ้ยหลายแท้ ฟังเสียงนกเสียงกานะคะ โอ้ยบินไปหมดแล้วพี่น้องบินไปหมดแล้วนะคะ บินไปหมดแล้วนะคะโอ้ยเสียดายหลายนะคะเพื่อน เราก็เลยพามาให้ชมวิวงามๆนี่นะคะ นกหนีหมดแล้วนะคะเพื่อน บรรยากาศนะคะนะ บินไปหมดแล้วนะคะนี่เนาะ น้ำที่มันเล่นอยู่ตรงนี้เนาะเพื่อนเราก็เลย พามาดูบรรยากาศที่นี่นิดนึงนะคะ พี่น้องเสียดายนกบินหนีไปหมดเลยนะคะ อดเลยพี่น้องอดเลยนะคะ งดงามหลายนะคะ เห็นว่าพี่น้องเราดูบรรยากาศนิดนึงนะคะ ฟังเสียงนกธรรมชาตินั่นเพื่อน พุ่นนะพุ่นนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะ วันนี้เราต้องไปก่อนละเด้อนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ ถ่ายนกก็มาให้ทายพี่น้อง นกก็มาให้ทายนะคะ คุณหลายหลายนะคะ